ตอนแรก ตอนแรกอำนวยสิน
ไปตัวนี้ไปเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ไปสองตัวเด้อ
ยก
ไป เอาแล้วก็เอาน้ำให้ตัวใหญ่นั่นกิน สองตัวแค่นั้นนะ อ้าวเอาลุยครับ <laughs> ลุยครับ อะไรครับงัวอะไรครับ <laughs> งัวอะไรครับ เอาตามนั้นครับ มันไม่ลื่นนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นี้จะไปเชียงใหม่ อ๋อตัวนี้ กินน้ำก่อน ปั๊บกินน้ำก่อน โอ้โห
มันน้ำมันมันนิ่มไหมมันร้อนมันร้อน
นี่เพิ่งมาเปลี่ยนแม็กซี่ใส่หน้าตามาขอ
ยางยางกว้างไหม ถ้ายางหน้ากว้างมันร่อน โดนร่องอันนี้ไม่ได้เลย
อีกหนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่ครับ
แกเลยครับพี่ครับ
พี่ ทั้งหมดแปดสิบบาทพี่ให้ผมเป็นร้อย ร้อยนึง
อ่ะเลยออกเลย เก็บเชือกก่อน เก็บเชือกก่อน
อ้าวพี่แม็กแม็กไม่รับเชือกเหรอ เข้านี่ ไป ไป
อย่างวะ
ไป เออเดี๋ยวเนตไปเอาตังค์ที่ออฟฟิศเจ็ดร้อยไป เออตามไปเลยตามตาเนตไปเลยลุงบัว ตามตาเนตไปเลย ไป ไม่ต้องอะไรร้องเหรอ
ได้ตึงใส่มือไป ตึงใส่มือไปก่อน
ขึ้นตรงๆดึงขึ้นตรงๆก่อนเออ ไป
เลย
ไป อ้าว
เออไอตัวเล็กนี่
อ่ะ ให้พี่แม็ก
แล้วแต่ลูกพี่นะครับลูกพี่ยอมมาทางนี้เองนะครับ
<laughs>
วิ่งมีเส้นสีชัดเลย
มาต่อไปก็จะเป็นคู่แม่ลูกครับจะไปจังหวัดแพร่
ส่งที่ที่มีทาง
เมืองแพร่ เมืองแพร่น่าอยู่ครับนี่คู่นี้ไปแพร่น่าอยู่ครับ
ไป
ไปไม่ไปเชียงใหม่
ครับ กลับบ้านแล้วครับ ขออนุญาตกลับบ้านมาครับ
แล้วหมาไม่ขี้ไม่เยอะไม่กินไม่ข้าวไม่อะไรเลยไง
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่หมาจากนู่นน่ะหมาจากใต้อ่ะถึงถึงไหวเกิน
<laughs> ถึงไวเกิน
ก็เขาหัดกัดตูดอะบอกแล้ว
แล้วไอ้ไอ้บังอ่ะ
บางเชียงราย
บังไปเชียงราย
บังเปลี่ยนรถใหม่กัน
ใหม่แล้วใหม่ซิงๆเลย
มาสินมา มาพี่แต๋วช่วยกันเอาไงเอาทะลุไปนี่ไหมออกนู่นไหม
เออทะลุสองมานะ
อ่า นี่เป็นแม่ลูกครับ
ตอนนี้ใช่ไหม
อ่านั่นแหละพี่พี่จับเชือกคอมันด้วยหรือจะไล่ตามใจ
เมื่อวานลูกปืนไม่ดังว่าไอ้คันอีซูของพี่อะ เอาเอา ไม่มันไม่มันสะดวกเงียบไปเฉยๆอะ
กินน้ำยัง เอากินน้ำก่อนดิ
มันจะพัง
อย่าไปใส่ใจกับมันเยอะ
เพื่อความมั่นใจ จะได้ไม่อดน้ำ
เลย พังพังเลย ใส่ใจเยอะขับไม่กังวลที่ไหนหรอ
เวลานี้ไฟเดียวไม่แดงสักข้าง โบกเอายังรถไถกันอ่ะ
<laughs> ไปไม่กินก็ไป
เอาแต่บัวไปไหน
พี่แต๋วพร้อมยัง
ตายก็ไม่ได้
เอาแหวกไปเลยครับแหวกไปเลย ตัวเมีย สวยจริงเนาะ
ทำไมลูกสวยจัง เที่ยวเรื่อง
ลูกจะปล่อยหรือจะมัด
ปล่อยก็ได้มั้ง
เออ
พูดลูกมันคุ้นแล้วน่ะ
ปล่อยได้
มัดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ข้างหน้า
เออได้เดี๋ยวมันจะลุยไปหน้านะมัดนะ ไปตามแม่ไปลูก
น่ะตัวเขาตัวน้อยครับมีดังกับจุงรู้แล้วไอ้ตัวบ้านตัวใหญ่
ไปไปกินหญ้าสวยน้ำใส พี่โอบอกตัวบ้าจุงไม่รู้เรื่องเลย
ไปดึงมา
ไป เออ ปิดเลยครับ พี่เนตรไปเอาไอ้นั่นให้หน่อย ใครวะ ถินไปเอา ยาทากีบมันอยู่ตรงตรงพระเทพอะ เอาให้นะ ยาทากีบถามถามพี่จิ๊บอะเออ มันเป็นน้ำดำๆอะขวด
อ้าวณเดชน์มายุไหมนี่เหรอ
เอาแล้วนะคันนี้ไปแพร่นะไปแพร่ เดี๋ยวเราจะจัดขึ้นอีกครับ อืม อ้าวของพี่โอตัวเมียมา
นะ
สามแยกบันแยงตัวเมียกระถางน้ำสีขาวอะ ไปนี่สามแยกบันแยง
ตัวเนี่ย
อ่าแล้วก็ตัวขาวของพี่ ตัวขาวนี่หลงหนองสแก ตัวนี้บ้านสวนเหนือ
ไปครับ
คนชื่อนุแถวบ้านน้าบอยเลย ไปครับตัวเมียครับ
ขาวหินหง
ไปดูไป อย่าอย่าอย่าดื้ออย่ารั้นลูกอย่าดื้ออย่ารั้น เออไป
พิม
เอา
มาครับขาวหินหง
ข่าวนี้ไป หนองสแก ไป
คุณพี่เขานะ
ฮัลโหล คนเล็กกันคนเล็ก
โดนสตีนมันขึ้นมา เดี๋ยวออกข้างก็
ไป
เออ
โอ้นี่ออกได้เลยไหม
ไปเลยพี่ไปรับยาตรงไอ้ ไอ้สิ้นขวดนึง รับยาช่องเจ็ดอีกอะ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้บ้านสวนเหนือเหล็กไนท์ฟาร์ม ฮะให้พี่แต๋วให้พี่แต๋ว เฮ้ยตัวนี้ของส่วนเนี่ยไม่รับโทรศัพท์เนี่ยพี่
ของสวน
อืม
อ้าวถ้างั้นก็จะได้ไปเลยอย่างนั้นจะมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาของส่วนก่อน ไปตัวนี้เหล็กไนท์ฟาร์มครับผม ชุดนี้ไป อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ สองตัวนี้ไปพบพระครับ แล้วก็ตัวไหนต่อ ลังสาดไหม เอาลังสาดขึ้นก่อนไหมเออตัวนี้ เออตัวใหญ่ปิดท้ายนะ ไปครับตัวนี้ลังสาดนี่ไปแม่สอดครับ
ตัวตัวไหนก็ตัวไหนเจ้าเดียวกัน
ดำนี่
ดำนี่ก็
แค่แดงนู้น
ไอ้แดง
แดงใหญ่ ดูปากมันกินอะไรไปนะ ยิบออกเลย เดี๋ยวจะแย่ เออกินอะไรไปไม่รู้สิ่งแปลกปลอม เออไป ไป นี่ครับกันให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวคันนี้ไปส่งพบพระกลับมาแล้วก็ไปเชียงรายต่อเลยนะ นัดกับเจ้าของวัวที่เชียงรายไว้พรุ่งนี้เช้าครับ เออเขาท่าดีเฮ้ยนี่ นี่ครับของเราแต่ของเราเป็น ของเราเป็นยางในรถนะครับ
ครับ อยู่อยู่นู่นครับ
<laughs> นี่ครับเออนี่ เฮ้ยพี่พี่ไม่ต้อง นี่ดูดูเอาไงพี่มัดให้ดูหน่อย
งั้นก็ได้ครับงั้นก็ได้ไป
เอานี่นี่ทำให้ดูดินี่
เออเขาแก้ง่าย
นี่ครับ
ง่าย
<laughs> ง่ายนะ เดี๋ยวดูนะ พร้อมครับมีเชือกผูกหัวมีอะไรพร้อมมืออาชีพนะครับ นี่ แน่นอนครับนี่ เสร็จแล้วได้แล้วนี่ครับ อ่าเดี๋ยวค่อยทำใหม่ เรียงตัววัวก่อน เอาอะไรขึ้นต่อ
เอา
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ตัวใหญ่มาตัวแดงมา
ตัวแดงดุเฮ้ยเอาเชือกมา
ดุก็เอาเอาเชือกไม้เส้นนึงถ้ามันดุเอาเชือกไม้เส้นนึง กินน้ำยังตัวแดงกินแล้วมั้งเนาะ ไป ชุดนี้นะชุดนี้จะไปเชียงราย นะครับเขาบอกว่าตัวนี้มันดุครับ ตัวใหญ่เขาดี
แป๊บ โอ้ยจะโผล่มาสิ
ไป
ผมรู้ดีอะไรพี่สักเอาไปก่อนดีสุดอะ
บิดเบอร์หูนะแล้วถ่ายเบอร์หู ยุ่งนะทำงัวไปชายแดนนี่ยุ่งนะเนี่ย อ่ะถือไว้กัน มาถ่ายรูป อืม ผูกหัวให้เรียบร้อยครับผม เอาท้าย กันล็อกครับ ใช้ไม้ครับกันล็อก
เนี่ยต้อง
เอาจะเบียดไปทำไมเออคาดนั่นแหละ แหมดันไปจะสุดเลยเนาะ
ยางแกะลืม
นี่เอายางนี่ดูยางนี่
ง่ายดีนะ
ง่ายไหมครับนี่คล้องกับเหล็กเลย บึก
ต้องมาห่วงแกะ มดหมดแล้ว
ยางหมดเอาเชือกครับ
ทอด ทอดไปทอดมา หายหมด
<laughs> หายกันมีการหายกันหายมาแล้วเลย
ไม่ได้หายลักลืมแล้วขึ้นรถจะขึ้นเลยไม่เมื่อย
หรือไม่เออ นี่เนี่ยพวกเชือกพวกไม้กระตักเนี่ย
ไปดึกดึกดึก
เอาเอา เดี๋ยวเอาต้นไม้ไปด้วย ต้นสตอขอฝากไปด้วยไม่รู้เจ้าไหน
ขึ้น
เอานะอ่าต่อไป ตัวดำนี้ เอาหัวไปไหน
กลับหัวนะครับ
ครับ
มันมัน
มาทางนี้นะ จะขึ้นท่าไหน ส่งเชือกให้เขาเลยเลย นี่หล่อครับตัวนี้หล่อ ถือไปก่อนพี่เนตรเออแจ๋ว อืมกลับหัวครับ ดันเข้าไปสวยครับสวยสวยสวย สวยสวยสวย
ได้ได้ได้ ปิดไม่ได้
ตูยังปิดไม่ได้
ระวังท้ายผมแป๊บนึง
วางงว เดินเขาจะเดินหน้าแล้วก็จะปิด เดินตามไปหน่อยดิเดินตามไปหน่อยดิเออ ได้ตัวพี่ไปนู่น โอ้ ปิดเรียบร้อยครับผมรอเดินทาง นี่นะครับสนใจติดต่อได้นะวัวใต้ขึ้นเหนือครับ เอาใส่หน้ารถเขาเลย ต้นสตอ ไม่รู้เจ้าไหน นี่ครับสตอจากภาคใต้จะไปเติบโตที่แม่สอดครับ
เอาไม่ไม่ฝากมา
ให้เดียวแม่ไม้นะครับ คนรถอยากได้แม่ไม้ฝากไว้ด้วย เอาละโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขนส่งได้ทุกอย่างครับทุกวันพฤหัสบดีครับ จากร้านโกเลียกพันย่าถึงวังประจบตอนเช้าวันศุกร์นะครับแล้วก็จะส่งต่อแบบนี้เลยนะอุปกรณ์วัวฝากได้ฝากได้ทุกอย่างนะครับที่มันถูกกฎหมายนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีมากครับ